สังเกตว่าตัวผนังนะครับจะมีการเอียงเปิดออกไปครับ ตรงเนี้ยเขาเปิดออกไปเพื่อให้เราเป็นระยะในการมองเห็นวิวแม่น้ำนะครับ ชั้นประมาณ 8 9 ขึ้นไปเนี่ยจริงๆก็เห็นวิวแม่น้ำแล้วนะ มีที่แขวนผ้า ผมว่าดีไซน์อะไรที่เป็นเล็กๆ น้อยๆเนี่ยเขาค่อนข้างใส่ใจนะ ด้วยความเป็นสไตล์แบบเสนาเนี่ย made from her เนี่ยเขามีความคิดแบบละเอียด First Impression วันนี้นะครับอยู่ที่บางโพอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบโครงการใหม่ของเสนา Niche Mono บางโพนะฮะรายละเอียดโครงการเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันครับ การกลับมาในรอบ 5 ปีของ Niche Mono บางโพนะครับเขาจึงได้ปักหมุดทำเลดีๆ ย่านบางโพ เพียง 50 เมตร จากสถานี MRT บางโพ บนถนนประชาราษฎร์สาย 1 ซึ่งจุดนี้เรียกว่าการเดินทางจะไปไหนก็สะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น hub ของการเดินทางทั้งระบบรถก็ติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วน ระบบรางก็ใกล้ MRT สายสีน้ำเงิน สถานีบางโพ และ 1 สถานีเนี่ยก็ถึงสถานีเตาปูนอินเตอร์เชนจ์และใกล้ท่าเรือบางโพเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นนะครับ สามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาที่สถานีนี้ไปลงที่แถวสาทรได้เลยนะ และถ้าเกิดใครอยากจะขับรถข้ามมายังฝั่งธนเนี่ยก็สามารถข้ามได้ทั้งสะพานพระราม 7 ซึ่งไม่ไกลมากนะครับ และเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีสะพานเกียรติกาย สะพานรถข้ามแห่งใหม่บริเวณแยกเกียรติกาย ห่างจากโครงการไปไม่ถึงกิโลครับ ย่านบางโพเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งชุมชนเก่าแก่นะ มีร้านอาหารดีๆ เยอะมากมายเลยในย่านนี้นะครับ รวมถึงแหล่งช้อปปิ้งใกล้ๆโครงการอย่างเกตเวย์บางซื่อเนี่ยก็เรียกว่าเดินจากตัวโครงการไปได้สบายๆไม่ไกลเลยนะครับ และถ้าเกิดเราอยากจะไปช้อปปิ้งที่ดีมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าไปเซ็นทรัลลาดพร้าวซึ่งห่างออกไปแค่ 5 สถานีเท่านั้น ใครทำงานย่านลาดพร้าวพระราม 9 สีลมเนี่ยบอกเลยว่านั่ง MRT ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนสะดวกมากๆครับ Niche Mono บางโพเป็นโครงการที่ทางเสนาเนี่ยจับมือร่วมทุนกับ partner อย่างฮันคิวฮันชิอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพัฒนาโครงการเป็นอาคาร high-rise 37 ชั้น 1 อาคาร มีshophouse บริเวณด้านหน้าเหนืออาคารด้วยความที่ตัวโครงการเนี่ยสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะ Niche Mono บางโพเนี่ยเขาจึงได้นำเสนอแนวคิด Revive by the River นะครับ เริ่มต้นวันดีๆกับชีวิตริมน้ำ แนวคิดการออกแบบ facade เนี่ยก็มีการนำเอาความเป็นไม้และสายน้ำซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของทางบางโพเนี่ยมาเป็นแนวทางในการออกแบบงานสถาปัตยกรรมอาคารนะครับ ที่บริเวณชั้น 1 ของอาคารนะครับก็จะมี Restful Lobby นะครับที่ให้ความสูงแบบ Double Volume นะมีความสูงโปร่งตกแต่งด้วยวัสดุหินโทนสว่างนะครับให้ความเรียบหรู มีห้องประชุมแล้วก็ private pavilion สำหรับนั่งทำงานนั่งพักผ่อนได้ด้วยนะครับ และที่ชั้น 8 นะครับจะเป็นส่วนของห้องพักอาศัยชั้นแรกโครงการนะจะมีส่วนของ Sky Garden นะครับทำให้ห้องพักบนชั้นนี้เนี่ยจะมีบางห้องที่ได้เป็นห้องแบบ Garden Access เปิดระเบียงเดินออกมาสวนได้เลยนะ ตัวโครงการเนี่ยจะมี material หลาย ๆ อย่างที่เป็นวัสดุที่เหลือใช้มาอย่างเช่นปูนไฮดรอลิกเนี่ยลดการใช้พลังงานแล้วก็การผลิต CO2 ใหม่ ๆ นะครับ เรื่องของสวนที่อยู่บริเวณ ตัวชั้น 8 นะครับ ต้นไม้พันไม้ต่างๆ ที่เขาเอามาใส่เนี่ยเป็นพันไม้ที่สามารถช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวระบบโซลาร์เซลล์ระบบชาร์จรถไฟฟ้านี่ก็เป็นเรื่องของการช่วยในการใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์นะครับ ห้องพักอาศัยจะเริ่ม one bedroom นะครับ ซึ่งเป็นขนาดเริ่มต้นที่ค่อนข้างใหญ่นะ อย่างห้องตัวอย่างที่สำนักงานขายนะครับ ก็จะเริ่มที่ 27 ตารางเมตร แปลนห้องเนี่ยให้สัดส่วนที่ดีเลยนะครับ การที่ให้เพดานสูงถึง 2.6 เมตรเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของความโปร่งทำให้ห้องดูไม่อึดอัดจนเกินไปนะ มาดูอีกหนึ่งห้องตัวอย่างที่โครงการ Niche Mono บางโพนะครับ ห้องนี้ความพิเศษของเขาคือเป็นห้อง One Bed Plus แต่จะเล่าก่อนว่า One Bed Plus ของเขาเนี่ยมีอยู่ 2 แปลนที่มีความน่าสนใจนะ ห้องนี้เป็นห้องแปลนที่เป็นได้ห้องนอนใหญ่นะครับ แต่อีกหนึ่งแปลนหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องแปลนที่เป็นห้อง living room แล้วก็มีการกั้นห้องให้นะครับ ความน่าสนใจของห้องที่เป็นห้อง One Bed Plus เนี่ยเข้ามานะครับ จะเจอส่วนพื้นที่ด้านหน้า ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตัวพื้นเขาเนี่ยเขาปูเป็นลักษณะของกระเบื้องนะครับ เวลาเราเข้ามาจากข้างนอกนะครับ มีฝุ่นมีอะไรที่ติดรองเท้าเข้ามาเนี่ย พื้นที่เป็นกระเบื้องแบบนี้มันก็ช่วยทำความสะอาดอะไรได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ครัวจะอยู่ด้านหน้านะ แต่ว่าตรงครัวเนี่ยเขาก็สามารถกั้นเป็นครัวปิดแบบนี้ได้นะครับ ชุดเคาน์เตอร์ครัวที่เขาให้นะ ตัวนี้เป็น top หินสังเคราะห์ดีเลยนะ สีสวยด้วยสีขาวนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเป็น black splash นะครับ ซึ่งชุดตรงนี้ของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีพื้นที่สำหรับเก็บของอะไรได้เยอะแยะนะครับ ที่น่าสนใจคือตรงนี้นี่ ชั้นสำหรับเก็บวางจานนะ อันนี้เขาก็ดีไซน์แล้วก็ บิวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย อันนี้เป็น made from her นะ ส่วนของชุดที่เป็นตัวอ่างล้างจานนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ อันนี้เป็นของ h a f e l e นะครับ ตัว hob กับ hood เป็นของเตก้านะครับ พื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็มีการจัดเตรียมไว้ให้นะ แล้วก็ตู้นี้ได้ด้วยนะ มีที่แขวนเสื้อผ้าอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าให้พื้นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ถัดเข้ามาด้านในนะครับ จะเป็นพื้นที่ common area นะครับ อันนี้โครงการเขาก็วางโต๊ะทานข้าวให้ดูเป็นตัวอย่างแบบ 2 ที่นั่งแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตู้ที่เขา built-in มาให้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ ลงตัวกับพื้นที่ที่เหลือนะครับ ก็สามารถเก็บรองเท้าได้หลายคู่อยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์แบบ Geofit นะครับ เวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ย สามารถวางของเวลาพวกพวงกุญแจรถกระเป๋าสตางค์ตรงนี้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ พื้นตรงนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นพื้นแบบ SPC ละ ตัววัสดุของเขาเนี่ย feeling การใช้งานเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับไม้จริงๆนะฮะ แล้วก็ทนพวกรอยขีดข่วนเนี่ยเวลาเลื่อนเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลมากนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างทนทานเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีการวางโซฟาแบบ 2 ที่นั่งมาให้ระยะการดูทีวีไม่ได้ไกลมากนะ ส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมรู้สึกเข้ามาแล้วเนี่ยห้องในทุกๆห้องเนี่ยเขาให้ความสูงที่ 2.6 เมตรนะฮะ มันได้ความโปร่งที่ดีเลยทีเดียวนะ ที่นี่อย่างหนึ่งนะเจอหลาย ๆ ห้องนะเขาให้พื้นที่ระเบียงค่อนข้างใหญ่นะครับ พื้นที่ระเบียงเนี่ยดูสายตาโดยประมาณก็ประมาณสักเมตรเมตรนิด ๆ ได้เลยนะ ซึ่งสามารถออกไป ตากเสื้อผ้าได้นะครับ พวกตัวคอยล์ร้อนของแอร์เนี่ยก็แขวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูส่วนของห้องนอนนะครับ มีความพิเศษคือห้องนอนเขาเนี่ยจะได้แปลนค่อนข้างลึกนะครับ ตรงนี้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห ห้องนอนเป็น master bedroom มันค่อนข้างใหญ่มากนะครับ มีพื้นที่แบบเหลือมากมายเลยทีเดียวนะครับ สังเกตว่าตัวผนังนะครับจะมีการเอียงเปิดออกไปครับ ตรงนี้เขาเปิดออกไปเพื่อให้เราเป็นระยะในการมองเห็นวิวแม่น้ำนะครับ แปลนโครงการเนี่ยชั้นประมาณ 8-9 ขึ้นไปเนี่ยจริงๆก็เห็นวิวแม่น้ำแล้วนะ เพราะว่าระยะมันไม่ได้ไกลมากนะครับ อันนี้พอเขาเอียงออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเวลาเราออกไปยืนรับวิวเนี่ยก็สามารถเห็นวิวแม่น้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนของตู้เสื้อผ้านะฮะ อันนี้เป็นตัวชุด built-in ที่เขาแถมไว้ให้นะครับ ห้อง One Bed Plus เนี่ยจะได้ตู้เสื้อผ้าแบบ 3 บานแบบนี้นะครับ ก็สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะๆมากมายเลยนะฮะ ตรงนี้ความสูงเนี่ยเขาก็บิวให้เต็มด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเสื้อผ้าเยอะๆนะ มีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเก็บกระเป๋าเดินทางด้านบนนะครับ เนี่ยผมเชื่อว่าห้องนี้เก็บของพอนะครับ ส่วนของพื้นที่ห้องน้ำนะครับโดดเด่นมากเลยเพราะว่าเขาติดกระจกเงาบานใหญ่ไว้ให้เลย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นของคอตโต้นะครับ ตัวนี้เขามีการติดตั้ง shower screen ฉากกั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยก็เรียกว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ อีกหนึ่งแปลนนะครับที่เรียกว่าให้พื้นที่เยอะเลยทีเดียวสำหรับกลุ่มที่มีครอบครัวนะครับห้อง2ห้องนอนที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยพื้นที่ที่จัดเตรียมมามีทั้งหมด4แปลนนะแต่ว่าแปลนที่ดูอยู่เนี่ยก็เป็นแปลนที่ได้พื้นที่ในส่วนของ common area ที่ค่อนข้างกว้างนะครับพื้นที่เข้ามาเนี่ยเวลาเราเปิดจากมาจากประตูนะครับตรงนี้จะมีตู้ที่เอาไว้เก็บรองเท้าไว้ให้นะครับก็จะคล้ายๆกับตู้ด้านล่างนะแต่ว่าค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับวางเก็บรองเท้าเก็บของอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็มีการจัดวางโต๊ะทานข้าว4ที่นั่งนะครับตัวนี้เขาจะถูกยกครัวไปไว้ด้านข้างๆนะครับแต่ว่าครัวเขาเนี่ยก็ดีไซน์เป็นครัวปิดนะครับนี่สังเกตว่า เขาก็ทำกระจกกั้นแบบนี้ไว้ให้นะฮะส่วนผนังตรงนี้นะครับจริงๆเขาก็ออกแบบให้เป็นกระจกนะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มความเป็นส่วนตัวก็สามารถปิดผ้าม่านเพิ่มเติมได้พื้นที่ส่วนของครัวนะครับอันนี้เขาก็จะเป็นพื้นที่รวมๆในการใช้งานนะฮะมีพื้นที่ที่เตรียมไว้ซักผ้าอย่างชุดตู้ตรงนี้นะครับตู้แขวนตรงนี้ครับเขาก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้อยู่ในชุด built-in ที่แถมให้นะครับตัวชุดครัวเนี่ยก็เป็นชุดครัวเหมือนกันก็เป็นเตาไฟฟ้าของเตก้าอ่างล้างจานของฮาเฟเล่นะฮะก็มีที่แขวนผ้าผมว่าดีไซน์อะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาค่อนข้างใส่ใจนะฮะด้วยความเป็นสไตล์แบบเสนาเนี่ย Made from her เนี่ยเขามีความคิดแบบละเอียดส่วนของโซฟานะฮะในโซน living area เนี่ยตรงนี้เขาก็วางโซฟาเป็นลักษณะของตัว L นะครับระยะการดูทีวีเนี่ยถือว่าค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะฮะ มาดูห้องนอนเล็กกันบ้างนะครับ ห้องนี้เขาอาจจะดีไซน์ออกแบบให้เป็นห้องนอนของลูกนะฮะ การตกแต่งห้องตัวอย่างก็เป็นดีไซน์ของห้องคุณลูกชายนะครับ ก็ห้องนอนไม่ได้เรียกว่าเล็กนะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นห้องนอนเล็ก สามารถวางเตียงแบบ queen size ได้ยังมีพื้นที่บิวโต๊ะเคาน์เตอร์อะไรสำหรับนั่งทำงานนั่งเขียนหนังสือทำการบ้านได้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เองเนี่ยเขาก็บิวตู้เสื้อผ้าให้เห็นเลยนะว่าถ้าบิวตู้เสื้อผ้าแบบ 2 บานแบบเต็มอย่างนี้นะฮะก็เก็บเสื้อผ้าได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่ายังมีพื้นที่เหลือนะ พื้นที่ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนแบบ 2 ห้องนอนแบบใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ส่วนของด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่อยู่ใน common area ในตัวห้องนะครับ ก็มีอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วดูในส่วนของ master bedroom นะครับ โอ้โห พื้นที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าโล่งอีกแล้วนะฮะที่นี่ด้วยการดีไซน์พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยเนี่ยสามารถวางเตียงแบบ king size และยังมีพื้นที่เหลือสบายๆนะครับ ความพิเศษของ master bedroom ในห้องนี้นะครับเขาดีไซน์ตัวมุมห้องเนี่ยให้เป็นลักษณะของกระจกเข้ามุมนะครับทำให้สามารถนอนบนเตียงเนี่ยเปิดวิวมองเห็นวิวด้านนอกได้เลยนะแล้วก็ตัวผนังต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามดีไซน์ให้มีลักษณะของเป็นกระจกบานกระทุ้งนะครับทำให้สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศระบายกลิ่นในห้องได้ด้วย เพิ่มความโปร่งเข้าไปอีกนะครับส่วนตรงพื้นที่ตรงด้านนี้นะครับเขาก็ออกแบบให้เป็นลักษณะของตู้เสื้อผ้านะอันนี้ก็แบบเก็บเสื้อผ้าได้3หน้าบานนะเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะครับส่วนห้องน้ำนะครับก็มีการดีไซน์แยกลักษณะของพื้นที่การใช้พื้นที่เป็นพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกนะครับอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์อย่างอ่างล้างหน้าคอตโต้นะครับสุขภัณฑ์คอตโต้แล้วก็มีการติดตั้ง shower screen พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ไฮไลท์ Facility นะครับถูกจับยกขึ้นไปอยู่บนชั้น 36 แล้วก็ 37 นะสระว่ายน้ำ River Sky Pool ขนาด 25.3 คูณ 9.4 เมตร ถูกไว้ด้านฝั่งทิศใต้ของโครงการนะครับ ช่วยให้เปิดเห็นวิวรัฐสภาใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งที่เปิดโล่ง และยังมีส่วนของ Sky Fitness พร้อมอุปกรณ์ทันสมัยนะครับ ขึ้นไปที่ชั้น 37 นะครับ จะเป็นส่วน Riverine Sky Lounge และ Mini Bar นะครับ ห้องนั่งพักผ่อนนั่งทำงานพร้อมมินิบาร์ไว้ refresh ตัวเองเวลานั่งทำงานได้ด้วยนะ และสุดท้ายที่ชั้น Rooftop นะครับเขามีการจัดเตรียมสวนเล็กๆ พร้อม Panoramic Observation Deck นะครับสำหรับชมวิว Panorama ได้อย่างเต็มตาเลย คิดแบบละเอียดคิดแบบครบจบไม่หมกเม็ดเนี่ยแหละความเป็นเสนานะครับ NICHE MONO BANGPO เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ให้ความรู้สึกว่า โอ้โหเนี่ยแหละความเป็นเสนา โครงการเตรียมเปิด Soft Opening 11-12 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่แรงมากที่ 3.29 ล้านบาท กับโครงการที่ห่างรถไฟฟ้าเพียง 50 เมตร เชื่อมต่อรถไฟฟ้าถึง 3 สาย แล้วได้วิวแม่น้ำอีก ครบครบคุ้มคุ้มมาก ๆ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Prop Tomorrow กันไว้ทุกช่องทางนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราพาไปดูโครงการใหม่ๆ โครงการไหนโครงการดี เดี๋ยวเราพาไปดูครับ